สวัสดีครับพบกับรายการ Nick GOGO Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับตาดา Apple Pencil นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบแท้จริงแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปแกะกล่องแล้วก็hands-on มานะครับ ได้เป็นคิดว่าเดือนหนึ่งแล้วอ่าคิดว่าเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วแหละที่ทำนะครับ แล้ววันนี้ก็มาทำอีกทีนึงนะครับ เป็นรีวิวอย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมา demonstrate หรือสาธิตนะครับ โดยแอปที่ มีชื่อว่า Note นะครับ ก็คุณจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า Notes นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถามว่า Apple Watch เนี่ยมีไอ้ Apple Pencil นะครับ มีดียังไงนะครับเอ่อมันเป็นดินสอครับ มันเป็นดินสอ มันไม่ใช่ปากกานะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันที่ เอ่อค่ายอื่นเขาไม่มี แต่เอ่อ Apple Pencil มันมีนะครับ ก็มีฟีเจอร์สองอย่างนะครับ ที่อันนึงมี ค่ายอื่นก็มี อันนึงค่ายอื่นไม่เคยเห็นนะ มีแค่ค่าย Apple ค่ายเดียวที่ทำได้นะครับ ก็ฟีเจอร์ที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ อ่าฟีเจอร์การรับแรงกดนะครับ อันนี้ค่ายอื่นมีนะครับ ก็คือรับแรงกดเบาหนักนะครับ เบาหนัก สามารถรับได้นะครับ อย่างที่สองนะครับคือฟีเจอร์รับองศาการแรงเงา หรือทำให้หัวใหญ่หัวเล็กนะครับ นั่นก็คือ การแรงเงานะครับทำได้กับโหมดดินสอในแอป Notes นะครับทำได้กับโหมดดินสอนะครับ ก็คือแรงเงานะครับ จับองศาการเอียงนะครับ เอียงมากเอียงน้อยนะครับ เอียงมากเอียงน้อย แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวเล็กหัวใหญ่นะครับ ก็คือไฮไลท์นะครับกับ ไฮไลท์กับเอ่อ อะไรนะ อย่างลบนะครับ หัวเล็ก หัวใหญ่นะครับ หัวเล็ก หัวใหญ่ แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างลบด้วยนะครับ หัวเล็ก หัวใหญ่ หัวเล็ก หัวใหญ่ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดลบอันนี้ก็คือลบเล็กๆนะครับ ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ความจริงแล้ว Apple Pencil เนี่ยมีฟีเจอร์แค่สองอย่างนะครับ แต่ทำไมถึงมันต้องคำ ทำไมถึงมันต้อง support แค่ iPad Pro ล่ะ คำตอบก็คือเทคโนโลยีของ iPad Pro กับ Apple Pencil เนี่ย มันทำได้มากกว่า สอง ฟีเจอร์นั้นครับ นั่นก็คือ ฟีเจอร์ที่ว่าการเขียนเนี่ย จะให้มัน smooth นะครับ นั่นก็คือหัวกับ เจ้าตัวที่เขียนเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะครับ มีการ delay ให้ได้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีที่ Apple นะครับ ได้ใส่มาพร้อมกับ iPad Pro หน้าจอ iPad Pro นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็แค่นั้นเลยครับ <laughs> คือมันมันจะทำให้มัน real time มากที่สุดนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆ ที่ หน้าจอ iPad Pro มีนะครับ มันก็จะใส่มานะครับ ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ iPad Pro อ่ะ อืม ที่มัน support ได้แค่ iPad Pro นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อมัน ชื่อมันเรียกว่า iPad Pro มันก็ต้องเป็น iPad Pro นะครับ เทคโนโลยีก็มีแค่สองอย่างเนี่ยแหละครับ ที่เป็นฟีเจอร์หลักๆของมันนะครับ ก็คือในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับ เบาหนักนะครับ แล้วก็การหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ แล้วก็แรเงา นะครับ แล้วก็ interface การใช้งานนะครับ ในแอปแอปเอ่อแอปโน้ตนะครับของ Apple นะครับ ก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมีเอ่อพวกหลายอย่างนะครับ ก็จะมีพวกเป็นปากกาด้วย เริ่มไปปากกาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เล็กนะครับ เอ่อเบาหนักนะครับ สามารถ support ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับไม้บรรทัดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตีเส้นได้ ไฮไลท์ได้ ตีเส้นได้นะครับ เอ่อไฮไลท์ได้เหมือนกัน เห็นไหมไฮไลท์ตรงเลย ไฮไลท์ได้นะครับ ตีเส้นได้นะครับ ตีเส้นได้ <coughs> เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ของแอป Note กับ Apple Pencil ที่สามารถใช้คู่กันได้นะครับ ก็แบบนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ๋อลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการชาร์จแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการชาร์จนะครับ ก็คือวิธีการใช้เชื่อมต่อนะครับ มีวิธีเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเสียบ Apple Pencil เข้าไปกับเอ่อเจ้า Lightning Connector นะครับ ต่อจากนั้นครับ ถ้าเกิดคุณจะ pair คุณก็ต้องกด pair ตรงนี้ ซึ่งผม pair ไปแล้ว มันก็ไม่มีให้กด ตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่ ถ้าคุณ pair เสร็จแล้วนะครับ แล้วคุณอยากจะชาร์จ คุณก็เสียบต่อนะครับ แล้วคุณก็ลากลงมานะครับ คุณก็จะเจอแถบแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งโผล่ขึ้นมาเพื่อ Apple Pencil โดยเฉพาะนะครับ คุณจะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ Apple Pencil ผมเนี่ย เอ่อ แบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งชาร์จเร็วมากนะครับ เมื่อกี้นี้ยัง สามสิบ อยู่เลย นะ ก็ถือว่าชาร์จเร็วมากเลย Apple เคลมว่าชาร์จ สิบห้า วิใช้ได้ ยี่สิบ นาทีป่ะ เอ่อ ชาร์จสิบห้าวิ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันกี่ มันกี่นาทีนะครับ แต่น่าจะสิบห้าวินะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่นาทีกันแน่นะครับ ก็อันนี้นะครับคือวิธีชาร์จแล้วก็วิธีเอ่อ connect เชื่อมต่อ Apple Pencil นะครับ ส่วนวิธีการ forget หรือวิธีการ disconnect นะครับ ก็คือให้เข้าไปที่เอ่อ setting นะครับ แล้วก็กดไปที่ Bluetooth นะครับ กดไปที่ My Device ครับ แล้วก็กดไปที่ลูกศรเอ่อ info นะครับ แล้วก็กด forget your device แล้วก็กดโอเคนะครับหลังจากนั้นแล้ว Apple Pencil ก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้อีกต่อไป นะครับ เพราะเนื่องจากว่า disconnect ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เก็บนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมเป็นเคสที่สามารถที่จะเอ่อเก็บ Apple Pencil ได้นะครับ ก็เก็บเข้าไปในสายสล็อตนะครับ เรียบร้อยนะครับ เคสนี้ถามว่าซื้อที่ไหนซื้อที่แอป i iStudio นะครับ ทุกสาขา เออน่าน่าจะมีสาขานะครับ อันนี้ซื้อที่ iStudio สาขา The Mall ยงวัว The Mall งามวงวานนะครับ ก็วันนี้นะครับ Apple Pencil ก็ได้จบลงไปนะครับ After Party เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนะครับ After Party นะครับ ชื่อว่า Procreate นะครับ <laughs> แอปชื่อว่า Procreate นะครับ Bamboo Paper ไม่ต้องสนใจครับ มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ Procreate นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วส่วนรีวิวแอปเอ่อ iPad Pro Part สองนะครับ เดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากผมนะครับ อันนี้คือเอ่อให้ไปกดที่รูปนี้นะ ให้ไปกดที่รูปนี้เข้าใจไหม นี่รูปนี้เลยนะครับ subscribe รูปนี้เลยนะคะ เพื่อจะไม่ได้ เอ่อ ให้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย